นี่นะคะก็ขายของกระเป๋าสวยๆ สวัสดีค่ะอันนี้ก็คือหลอกซากุระนะคะเราขับมอเตอร์ไซค์มาเห็นข้างทางนะคะสวยมากเลยก็ได้เอามาตอนนี้เรามาอยู่ที่ดอยตุงนะคะนี่ป้าย ตอนนี้ก็มา3คนนะคะ แล้วก็มาถึงแล้วเดี๋ยวกำลังจะเข้าไปชมข้างในกันเลยนะคะดอกไม้สวยมาก นี่นะคะก็มอเตอร์ไซค์เราจอดไว้ตรงนู้นนะคะแล้วก็เดินเข้ามาทางนี้นะคะก็จะมีที่วัดอุณหภูมิแล้วก็ที่เจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะนี่ก็ จะประมาณนี้เลยนะคะอยู่ข้างหน้านะคะแล้วก็จะมีชนเผ่าอาคาหรือมาขายของกินเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวไอ้นี่ก็คือขายชุดคนดอยสวยมากเลยค่ะ นี่เราไปดูพี่เบสกัน ดูอะไรเหรอคะ ค้าเหรอ ของเก่า
พระพิฆเนศสวยดิ
ไหน นี่นะคะชุดน่ารักมากเลยของเด็กๆ เป๋า ของเขาทำเองนะคะ นี่ของเด็กๆน่ารักมากเลยอ่ะ
แบบนี้นี่เท่าไหร่
ค่ะ
ฮะ
เท่าไหร่นะ
299
299มีพระมีอะไรด้วย สวยจังเลยช่วงนี้มีคนมาเที่ยวเยอะไหมคะ
ยังดีกว่า ไว้ก่อน จี้อ่ะดูดิ จี้เงิน
อุ้ยเป็นปลา มีแค่อันเดียวอ่ะ ไอ้นี้มันไม่ลำไม่เหลืองนะเขาเคยใส่ไอ้แบบเนี้ย
สวยไหมคะ
นี่เหรอ
อีเวนต์พิเศษให้ค่ะเนี่ย เซ็ต80 บาทเอาเลยค่ะปกติขาย150นะ
นี่นะคะก็ขายของ กระเป๋าสวยๆเดี๋ยวเรารอพี่เนยแป๊บนึงนะคะเดินดูไอ ของขาย ส่วนมากก็จะเป็นของอาคาอย่างนี้นะคะ นี่มันจี้หัวใจ
มาพี่สาว
มาเร็วๆค่ะนางแบบ <laughs> มาแล้วนะคะ
เออเย็นแล้วมือแล้วเงาเอ้ย
เฮ้ยไอเนี้ยไอที่เขาใส่ถ่ายรูปสวยมากเลยที่ใส่ชุดอาขาแล้วก็
ลาก็เอามานี่ค่ะ
อุ้ย เนี่ยอันเนี้ยใส่กับชุดอันเนี้ยคนเมือง
กระเพราก็ลาเอาไหมคะนี่ค่ะ
เฮ้ยไอนี้เป็นตุ้มหูเป็นเงินเหรอเป็นเด็กเหรอคะ
เป็นเงินค่ะ
เป็นเงิน
เป็นเงินค่ะทำเองค่ะคุณเล็กคุณใหญ่นี่ใหญ่นี่เนื้อเล็กนิดนึง
อันนี้เขาทำอะไรเนี่ยหนูแพ้เหล็กอ่ะถ้าใส่กลัวมันแพ้
อันนี้ลูกนี่นะคะค่ะเป็นยาค่ะ
อะไรเหรอคะ อุ้ยตัวนี้มีตัวหนึ่งตรงนู้นมีตัวหนึ่ง
ค่ะ เป็น
นี่นะคะปลาเดี๋ยวตัวนี้มีหรือเปล่า
อะไรเหรอคะ
ไม่มีอ่ะอุ้ยอันนี้เป็นปลาสองตัวพี่
อันนี้ปลาโลมาคู่ค่ะ เอาไหมคะ
มีเส้นเดียวเหรอคะ
มีเส้นเดียวมั้ง
มันจะมัน
นั่นไง
เนี่ยมันจะเป็นคู่คู่อย่างนี้ อุ้ยเดี๋ยวมันเห็นไม่ชัด
เอาหลายเส้นเหรอคะ
อยากได้แค่สองเส้นค่ะ
ฮะ
อยากได้สองเส้นค่ะนี่มันเป็นปลาโลมา
เดี๋ยวก่อนนะ
มันไม่ชัดอ่ะ
ของจริงหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
เจอกันสองครั้ง
อุ้ยเหมือนของจริงเลยนะเขาไปชุบอันนั้นอ่ะเห็นไหม
ชุบทอง ไม่ได้ต่อบ้างเนาะ
ลองถามดูสิ
มันไม่ซื้อจะถามเพื่อ
ถามได้ ตัวนี้เป็นของจริงหรือของปลอมเหรอคะ
ไหนคะจิ้นโจของจีนเลยค่ะ
ของจริงเลยว่ะ
ค่ะ มงคล
ของมงคลของคนเชื่อถือนะ
อันนี้มันเขี้ยวอะไรไม่รู้เนาะ อันนี้หัวเดียวสุดหานะคะจิ
สร้อยนี้ขายยังไงเหรอคะ
150ค่ะ
นี่นะคะ ขายของเยอะเลยจ้า เราค่อยๆลงไป ตรงนี้ก็ไม่มี แล้วก็ขึ้นไปทางนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะขายกับข้าวนะคะเขาเก็บแล้ว มาแล้ว บางร้านก็เริ่มเก็บแล้วนะคะก็ จะเย็นแล้วนะคะ 4-5 โมงแล้ว 4 โมงกว่าแล้ว นี่สาว สวยๆ คนสวยค่ะ เป็นไงวันนี้ขับมอเตอร์ไซค์เก่งมากเลยนะคะขับมอเตอร์ไซค์คนเดียวเนี่ย
ใจวายเลยอ่ะ
ใจวายเลยอ่ะ ขับมอเตอร์ไซค์มาจากแม่สายนะคะ มาถึงลอยตุงอุ้ย เนี่ยคนเก่งขึ้นลอยลงลอยหุ้ยเนาะ นี่นะคะซื้อตั๋ว3อันนะคะเราก็เข้ามาดูในสวนดอกไม้นะคะเข้ามาแล้วคนละ90 บาทนะคะ3คน270นะคะ สวนดอกไม้สวยจังเลย โอ้โห เย็นบรรยากาศสบายมากเลย นี่ข้างล่างนะคะ หนุ่มๆสาวๆยิ้มเลยค่ะ
แฟนครับแฟนครับ
แฟนคลับอะไร
แฟนครับ
แฟนคลับอะไร นี่นะคะเดินเข้ามาแล้ว นี่สาวสวยเราตามมาข้างหลังนะคะ โอ้ โอ๊ย <laughs> ลอง อุ้ยอุ้ย ดำดำดำตาดำดำดำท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 ำ เราจะลงไปข้างล่างแล้วนะคะ มาเลยจ้า เฮ้ยได้ยินเสียงน้ำอ่ะ ได้ยินเสียงน้ำอ่ะ อัลลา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  เข้าไปแล้ว นี่เข้ามาแล้วนะคะห่านขาวขาว2ตัว น่ารักจัง อี นี่เราเข้ามาถึงแล้วนะคะ ในสาวสวยเราไปไหนแล้ว นี่นะคะจริงๆอยากเล่นตัวเนี้ยเขาปิดแล้วนะคะ มาครั้งที่แล้วก็ไม่เปิดอ่ะคือแบบอยากเดินไปกลางสะพานอย่างนี้แล้วก็ ตัวนี้ สไลด์ นี่กล้าเล่นไหมล่ะ พี่เนยคะมาดูนี่เร็วๆ ว่าแรงหรือว่าล้ำ เหนื่อยจังเลย ปุ่มออกจ้ะ อยากเล่นอย่างนี้ไหม
อย่างนี้
สไลด์
โอ้ยไม่กล้าไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่
เขาปิดแล้ว เขาไม่เปิดอ่ะช่วงนี้มันเป็นโควิด
ตัวผมเมียดิ
ห่าน
มากันดีเนาะ
เขาอาบน้ำอยู่นั่นน่ะไปแอบดูเขาทำไม
อะไรนะ
ไม่สวย
ห่านเขาอาบน้ำอยู่ไปแอบดูเขาทำไม
เอาเหรอ ก็ไม่รู้นี่นาย
ไปแอบดูห่านอาบน้ำอ่ะเนอะ
เป็นหาดนี่น่าจะสนุกดีเนาะดูมัน
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะดูอาบน้ำนะคะ อันนี้ก็ร้านค้าเล็กๆ นี่ต้นคริสต์มาส จัดด้วย กระบอกไม้อ่ะ สวยจัง เอาไม้ทำอ่ะ เฮ้ยตัวเล็ก <laughs> นี่นะคะ กวาง
เฮ้ยทำไมเราอยากถ่ายรูปตรงนี้
อ๋อจ้ะเดี๋ยวถ่ายให้ไอ้นางหลอกนะคะ <laughs> เห็นดอกที่ไหนก็อยากถ่ายที่นั่นนี่นะคะ กวางตัวใหญ่ๆที่ขึ้นไปข้างบนในวันนั้นนะคะ เหนื่อยจังเลย ลอดใต้ท้องกลาง เข้าไป ก้ม สาวเนยเราไปไหนแล้วสาวเนย ดอกไม้สวยๆสวยจังเลยค่ะ กวางตัวใหญ่มาก นางสาวเนยเชิญทางนี้เลยค่ะ <laughs> ดอกไม้สวยมากเลยนะคะมันเงียบแล้วก็สงบดี เหนื่อยจัง นี่เข้าไปแล้วไปแล้วโอ้โห ไหน
ข้างในเนี่ยมีต้นดอกนาลี
อ๋อจ้า
มาดูดิ
จะไปดูเหรอ
รองเท้านาลี เนี่ยรองเท้านาลีเนี่ยแพงนะถางนึงนี่หลายพันนะเนี่ย ของแพง
เชียงตุงนี่มีแต่เขาทิ้งอ่ะ ไม่รู้จัก
อันนี้เขาเอาให้หยิบอย่างนี้ให้มันตั้งเองเนาะไม่ใช่
ให้มันก้านมันแข็งให้มันตรง
ความจริงแล้วมันไม่ได้ตั้งอย่างนี้นะ
เดี๋ยวขอเข้าไปหน่อย นี่ค่ะ ราชินี
รองเท้านะ
หลอกไม้ ห้ามเอามือแตะ
ของแพงเนาะ
เป๋พง ไปเดี๋ยวเดินไม่ทั่วมันกว้างอะ ออกไปแล้ว
เฮ้ยอันนี้เป็นเมล็ดอะไรไม่รู้เนาะ
ไม่รู้
เนี่ยมันเอาคนเล็ดเลยรู้
มันจะแตกออกสีกำๆอ่ะ
โอ้ย อันนี้คือหลอกรักเลยอ่ะปีนี้สวยกว่าปีที่แล้วนะ
ไหน
นี่ สวย
ชอบเหรอคะ เนี่ยสีม่วงๆเนี่ยสวย โอ้โห นี่สีแดงเอ้ยสีส้ม นี่สีแดง และนี่สีขาว สีชมพู โคตรสวยเลย นี่นะคะเราจะเข้าไปในสวนดอกไม้ โอ้ยทำไมสวยอย่างนี้อะ <laughs> สมอย ขึ้นไปทางไหนอะ โน่น ทางขึ้นอยู่ทางไหนอะ นี่จะถ่ายรูป สะพาน นี่
มือต้องแน่นนะลูกนะ จับมือนิ่งเลยนะ
โอ้ยเด็กๆน่ารักมากเลย อุ้ยมีแบบที่ขึ้นเชือกด้วย นี่ น่าเที่ยวจังเลย โอ้ยโอ้ย sorry แม่เอาขากล้องมานะคะ โอ้โห นี่ วันนี้หน้าสดไม่ได้ทาอะไรเลย สิวเยอะจัง หนูสอบเสร็จแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ผลสอบออกมาแล้วหนูได้ที่3นะคะ เฮ้ย ขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์ให้กำลังใจทุกคลิปนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ วิวสวยสวย โน่นข้างล่าง ทุกคนนี่ยังไม่มืดเลยอ่ะเพิ่ง ประมาณ 5:30 นะคะเอ้ยพระจันทร์ขึ้นแล้วมันมีแค่ครึ่งลงอ่ะ สาวเนยเราอยู่นู่นนะคะเดินชมดอกไม้ มาทำอะไรเหรอคะพี่เบส <laughs> นี่นะคะข้างในสวยมากเลยค่ะ ใครที่ชอบดอกไม้ก็อย่าลืมมากันเลยนะคะสวยสวย ดู นางสาวเนย <laughs> สีชมพูสีส้มสวยจังเลย นี่นะคะสวยจังเลย ดอกซากุระนี่ก็จับเดี๋ยวเจ้ากลับบ้านนะคะมันสวย โลนางดอก นางดอกดอก อ้ายข้างบนโคตรสวยเลยเป็นชั้นชั้นชั้น ว้าว บรรยากาศดีดีนี่นะคะมันแห้งแล้วกระเช้าสีลานะคะ หนังที่อะไรอะ คนลำนำนะคะ <laughs> แห้งแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปทางนู้นกันเลย นี่สวยจังเลยอ่ะ นู่น ดอกไม้สวย ไม่สวยอย่างนี้อ่ะ นี่นะคะพี่เนยไลฟ์สดมา จะออกไปแล้วนะคะเขาจะปิดแล้วนะคะ ดอกไม้สวยๆพี่เวคะ นี่ไหม นี่ไหม
อะไรครับ ฟัง
ฟังแต่หูฟังพูดไม่รู้เรื่อง
ไม่ได้ใส่
แล้ว
ครับ
เล็บไม่ยิน
เรือเนี่ยเห็นไหมเรือ
เรือ
นี่เนี่ย
เขาไม่ได้ใช้งานแล้วเขามาปลูกดอกไม้ ดอกไม้สวยจังเลยค่ะ ตึ๊ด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  วันนี้ก็เมื่อกี้ไปผาหมีมานะคะไปกินข้าวแล้วก็พี่เนยไลฟ์สดไปนะคะ ไม่ได้ถ่าย YouTube นะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วนะคะจะ6 โมงเย็นละ โอ้โหเดี๋ยว ทุกคนดูทางออก นี่สวยไหมล่ะ นี่นะคะออกมาแล้ว <laughs> นักไลฟ์สด เฮ้ยทางนู้นก็มีร้านด้วย นี่เราก็จะออกไปแล้วนะคะ
มากับยูทูบเบอร์
เสา
เฮ้ยยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
ลอยตุง
ฝากช่องเราไหม
ยูทูบป้ายูทูบป้าอย่าลืมไปติดตามแล้วก็รับชมช่องน้องทับทิมแม่สายด้วยนะคะใน YouTube นะคะไม่ใช่แฟนเพจ
ใน YouTube นะคะ
นี่นะคะออกไปแล้ว
เนี่ยมาเกิดการ์ตูนอ่ะ
มาคือต้น
ไม่กินนะแต่เขาเอา ปลูกให้สวย
ใช่เหรอ
การ์ตูน อันนี้กินต้นคริสต์มาสต้นคริสต์มาสเนี่ย
ก็สวยเลย น่ารักมากเลยพี่ เหมือนของปลอมเลยอะ
ตามทางเห็นออกเยอะแยะนะต้นคริสต์มาสเนี่ย
จะได้ดูป่ะเดี๋ยวถ่ายให้นี่นะคะจะกลับแล้วนะคะก็ยังมีคนอยู่นะคะก็ แบตโทรศัพท์จะหมดแล้ว เดี๋ยวเราก็ขอ ลาไปแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูสร้อยตรงเมื่อกี้แป๊บหนึ่งแล้วก็กลับแล้วค่ะ